โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกมอ่า Anime Adventure นะครับ ที่เป็นเกมแนว Tower Defense นะครับ ในเอ่อ map ของนะครับ Anime Adventure ใน Roblox นั่นเองครับ วันนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูทีมในการลง Story นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับทีมที่จะใช้ลงในการ Story ครั้งนี้นะครับ ใช้ legend เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Erwin กับ Kizaru แล้วก็เอ่อ epic อีก สอง ตัวคือสปีดวากอนกับโอเวอร์ฮอลนะฮะ ซึ่งโอเวอร์ฮอลเราก็แค่เอาไปกันเฉยๆอะแทบไม่ได้วางอยู่แล้วเอาจริงๆ ประมาณนั้นนะครับ ก็เออทีมนี้นะครับบอกไว้เลยว่าผ่านได้ทุกด่านนะครับ ก็คือผมเคยผ่านมาทุกด่านแล้ว แล้วก็เหลือเป็นด่านสุดท้ายนะครับ Act หกของเซนโงคุนะครับในด่าน Marineford เลเวลก็อย่างที่เห็นไปเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเลเวลไม่เท่าผมนะครับ หรือว่าเป็นยังไงนะครับแล้วลงไม่ผ่านเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ว่าเลเวลนะครับน้อยเกินไปนะครับ เราก็ต้องไปทำการอัพเลเวลตัวละครนะครับ เพื่อที่จะมีการโจมตีมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เอาจริงๆ การลงอันนี้มันก็ไม่ได้แบบยากลำบากมากนะครับ ก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับการลง Act หกของด่าน Marineford นะครับด้วยตัวละครที่ใช้ legend เพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้นนะครับ เอาจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าไม่แน่นะเราใช้เป็นหา epic ตัวตีแรงๆนะครับแล้วก็เอา Erwin ไปก็อาจจะผ่านได้นะแต่ว่าผมแนะนำเป็นตัว legend สองตัวก่อนดีกว่านะครับ เอาง่ายๆนะครับเพื่อนๆอยากจะผ่าน story ทั้งหมดนะครับ เราก็สามารถไปทำการเอ่อ เอ เอฟ เค นะครับ เอาเพชรแค่เนี้ยเราก็ได้แล้วนะฮะ เอ เอฟ เค เอาเพชรสัก ห้าพัน อย่างเงี้ยให้มันการันตีเลยอย่างเงี้ย ก็คือ Kizaru นะครับ ก็สักจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Erwin อีกนะครับ ก็นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามี สอง ตัวนี้นะครับ เราจะสามารถผ่าน story ได้นั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าเป็นจริงหรือเปล่านะครับที่ สอง ตัวนี้นะครับ แค่ legend แค่ สอง ตัวเนี่ยกับตัวทำตังอย่างสปีดวากอนเนี่ย ก็มันจะสามารถผ่านได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมขอบอกก่อนนะครับว่าผมแนะนำให้ใช้เป็นสปีดวากอนนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้บูมานะ เพราะว่าเอ่อในความเห็นของผมเนี่ยหนึ่งคือสปีดวากอนนะครับสามารถเอ่อเรียกว่ามันลง story ได้ดีกว่าบูมานะครับ คือมันขายได้นั่นเองนี่ฮะหลุดไปเลือดอยู่ที่ หกสิบเอ็ด หลุดไป สอง ตัวนะครับ ถือว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราสามารถเอาโอเวอร์ฮอลนะครับหรือไปวางดักหลังก็ได้ หรือว่าเอาจริงๆจะเอา Erwin ไปวางก็ยังได้นะฮะ แต่โอเวอร์ฮอลเนี่ยผมก็เอามาเผื่อๆไว้เฉยๆนะครับ ก็น่าจะได้ใช้นิดนึง แต่เอาจริงๆอ่ะคือ Erwin มันเอามาใช้แทนได้นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของตัวละครพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นยังไงนะครับสำหรับการวิธีการผ่านด่านก็เดี๋ยวไปดูกันนะ อันนี้ในคลิปผมจะวางเป็นโอเวอร์ฮอลแต่เอาจริงๆเราสามารถวาง Erwin ได้นะครับ แค่โอเวอร์ฮอลถูกกว่าหน่อยอ่ะประมาณนั้นนะครับ แล้วมันตีถูกสามวินะครับ ประมาณนี้ครับผมสำหรับในส่วนของพวกตัวละครที่สามารถเอามากัน wave ได้นะครับ ก็นะครับเอาง่ายๆคือ Kizaru เอาไว้ต้นเกมส่วน Erwin นะครับเราจะใช้ในการเอ่อเรียกว่าปล่อยม้ามาในช่วง late game นะครับ มันก็จะ สามารถที่จะช่วยได้นะครับ อันนี้อย่าเพิ่ง skip นะ ตังเราจะ สี่ร้อย กว่ายังไม่พอวาง Speed Wagon Kizaru ตีทีหนึ่งเราจะสามารถได้ตังมาแล้ววางแล้วค่อย skip อย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆในการแบบดูว่าจะ skip wave ตอนไหนดีอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะลองเอาไป skip ก็แล้วแต่เลยนะครับ ลองดูก็ได้ นี่ครับในส่วนของอา Kizaru นะครับ ผมจะโยก Kizaru มาวางข้างหน้าตัวหนึ่งนะครับ ส่วนตัว Kizaru อันข้างหลังเนี่ยเราวางดักไว้ก่อนได้นะฮะ นี่ฮะอย่างที่เห็นครับ Overhaul มันตีได้ดีนะฮะ ถึงเอาจริงๆเราจะใช้ Erwin ก็ได้นะ ก็ประมาณนั้นนะครับ นี่นะฮะสำหรับการตีนะครับเนี่ยเลือดมอนหนึ่งร้อยปล่อยหลุดไปนะครับ Overhaul ก็ตีให้นั่นเองนะฮะ นี่ครับในส่วนของ Speed Wagon นะครับก็ทำการเดี๋ยวเราอัพไปอีกขั้นหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเราเห็นว่าตังค์ไม่พออย่างเงี้ยเราจะ skip แล้วเนี่ย เราก็วางอีกตัวหนึ่งไปนะครับ แล้วก็ skip ได้เลยนะ ประมาณนั้นนะครับ ก็ก็สามารถเอาไปปรับใช้ตามสถานการณ์ของเพื่อนๆแต่ละคนได้นะครับ นี่ครับก็ Erwin นะครับมาแล้วนะ มันก็จะทำการเรียกม้าออกจากฐานนะครับ ซึ่ง Erwin เป็นหนึ่งในตัวละครที่ผมรู้สึกว่า meta story meta infinite meta มากๆนะครับ แล้วมัน buff ได้ด้วยนะครับ มันก็ช่วย Kizaru buff นะ เอาจริงๆ ตอนนี้เราสามารถขาย Overhaul ทิ้งได้แล้วนะ คือ Overhaul เนี่ยเอามาใช้ไม่ถึง ห้า wave นะฮะ ประมาณนั้นนะครับ ก็นี่นะฮะสำหรับพวกตัวละครพวกนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสามารถที่จะลงผ่านด่านได้ง่ายๆเลยนะครับ แล้วจะจบยังไงนะครับ เราสามารถอ่าเดี๋ยวไปดูกันได้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ยังไม่เคยกดไลค์กด subscribe ให้ช่องผมนะครับ ก็ฝากช่วยกันกดกันด้วยนะฮะ แล้วก็นี่นะฮะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ตัวละครพวกนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าสามารถเปลี่ยนได้นะครับ แล้วในส่วนของเอ่อ Kizaru เราสามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้นะครับ เช่นโกคูแบ็กอะไรอย่างนี้เราสามารถใช้ได้นะฮะ แต่อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากับ Kizaru นั่นเองนะครับ นี่ครับ แล้วก็เอ่อพอถึง wave ประมาณนี้นะครับ เราก็จะสามารถปล่อยๆไปได้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็คือ Kizaru ตอนนี้เนี่ยมันตีเป็นวง เอ โอ อี ที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ยผมจะแนะนำว่านะครับ คือ Kizaru เนี่ยอย่างน้อยให้อัพถึงขั้นที่ ห้าพัน นะครับ ก็คืออัพ ห้าพัน ไปนะครับ ก็คือมันจะสามารถตีได้รวดเร็วขึ้นนะครับ ก็คือจากประมาณ หก วิอะตอนนี้นะครับ มันก็จะตีเหลือแค่ประมาณเท่าไหร่อะมันจะเหลือประมาณ สามจุดเก้า ก็คือ สี่ วินะฮะ ประมาณนั้นนะครับสำหรับ Kizaru ส่วน Erwin นะครับ มันจะสามารถทำการเรียกม้าออกจากฐานได้อย่างที่บอกนะครับ แล้วก็เออเรียกว่ามันจะโจมตีได้แบบระยะยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตัดไปอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่ผมนะครับอัพอะไรเต็มเสร็จแล้วนะครับเลยเดี๋ยวเรามาดูตอนหลังๆกันนะครับ ผมไปดูกันเลย โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมได้ทำการอัพ Kizaru ขั้น ห้าพัน ไปแล้วนะครับ Erwin ตัน สอง ตัวแล้วนะ นี่นะครับมาที่ Erwin เรียกออกมาจากฐานตอนนี้นะครับ ก็จะมีเลือดอยู่ประมาณ สองพัน กว่านะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Kizaru จะตีไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน Kizaru ตัวข้างหน้าเนี่ยมันก็จะกวาดมอนได้เร็วขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ตีอยู่ที่ สี่จุดสี่ วินะครับ แล้วก็ถ้าเราอัพขั้น เจ็ดพันห้าร้อย ไปนะครับ ก็จะเหลือ สามจุดเก้า วินะครับ damage จะเพิ่มขึ้นมาเป็น เจ็ดร้อย ซึ่งค่อนข้างคุ้มค่าในการอัพนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้มาที่ออกจากบ้านก็จะเลือดประมาณ สองพัน กว่านั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับ Erwin ก็จะมีประสิทธิภาพตรงที่ว่ามันจะสามารถเรียกมาออกมาจากบ้านได้นั่นเองนะครับ ประมาณนั้นนะครับสำหรับพวกตัวละคร เออสองตัวนี้นะครับในการมาลง Infinite เนี่ยคือเอาจริงๆอ่ะถ้าสังเกตดีๆนะครับก็คือตัวละครหลักๆที่ผมเอามาใช้นะครับมันจะเป็นตัว legend แค่สองตัวเท่านั้นนะครับแล้วก็อีกที่เหลือเนี่ยคือ Overhaul เป็นตัว Epic ก็จริงแต่ว่าเราแทบไม่ได้ใช้เลยนะเอาจริงๆเอา Epic ตัวไหนก็ได้อะหรือว่าเอา Kizaru ก็ได้นะครับเอ้ยขออภัยเอา Erwin นะครับที่เราวางไปตรงเนี้ยเราก็เรียกมาออกมาก็ได้นะครับหรืออย่างน้อยนะครับคือเราเอาตัวระดับ R บางตัวมามันยังพอได้อยู่เลยนะครับอย่างซันจิอะไรอย่างงี้ผมว่าก็กันกันให้ได้บ้างนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับตัวละครของ Kizaru นั่นเองนะฮะแล้วก็ส่วน Erwin เนี่ยคืออันนี้ต้องยอมรับนะครับว่า Erwin ที่ผมเอามาเนี่ยอันนี้มันค่อนข้างจะเป็นตัวหลักในการโจมตีนะครับก็มันสำหรับผมนะมันไม่สามารถหาตัวอะไรมาแทน Erwin ได้นะครับต้องเป็น Erwin นะครับตัวนี้น่าจะเท่านั้นนะสำหรับผมเนี่ยเพราะว่า Erwin มัน buff ได้ด้วยนะครับแต่ว่าใครที่จะสามารถหาแบบตัวอื่นมาแทน Erwin ได้ก็ลองบอกคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้กันดูนะครับแต่ผมรู้สึกว่าต้องเป็น Erwin นะครับหรือไม่ไม่งั้นไม่รู้เอเลนใช้ได้หรือเปล่านะแบบเรียกไททันออกมาจากฐานได้แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพเท่ากับ Erwin นั่นเองนะครับประมาณนั้นนะครับสำหรับพวกตัวละครที่สามารถเอามาใช้ได้นะครับก็นี่นะฮะจะเป็น Kizaru เนี่ยอันนี้เอามาแทนด้วยตัวอื่นได้นะเช่นแบบอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจว่าได้หรือเปล่านะแบบโกคูแบ็กโกคูหัวฟ้าอะไรแบบนั้นนะครับหรือใครมีตัว mythic ดีๆเอามาแทน Kizaru ก็ได้นะครับประมาณนั้นนะครับผมนี่นะฮะก็ในส่วนของ Kizaru ก็สามารถตีไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าคือเอาจริงๆเนี่ยก็อย่างที่บอกครับเราใช้ legend แค่สองตัวอ่าเรียกว่าอะไรอะตังที่ต้องใช้ในการสุ่มมันก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับดังนั้นนะครับเราจะสามารถที่จะนะครับใช้งานสองตัวนี้ได้นะครับแล้วก็มันก็ไม่ได้สุ่มหายากมากด้วยอย่าง Kizaru เนี่ยผมก็ roll เดียวนะครับ Erwin ก็ roll เดียวเหมือนกันประมาณนั้นนะครับนี่นะฮะก็ Kizaru สามารถโจมตีได้แบบแบบยาวๆเรื่อยๆเลยนะครับนี่นะฮะก็เราจะทำการเรียกม้าของ Erwin ออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งก็เนี่ยคืออย่างที่เห็นนะครับ wave ประมาณนี้นะเราจะสามารถดันนะครับไม่ให้มอนออกมาจากฐานได้แล้วนี่นะฮะเราก็คือ Erwin ก็วิ่งแบบปั๊บปั๊บปั๊บเข้ามาอย่างนี้เลยนะก็คือแบบเรากันมอนได้พอสมควรแบบในขั้นที่เรียกว่าเป็นการกันมอนที่แบบว่ามันกันได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับในส่วนของอันนี้ Overhaul ขายไปได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ใช้ Kizaru ตัวนี้จะขายก็ได้นะฮะนี่นะครับก็เราจะไปเน้นที่ wave ข้างหน้าๆนะฮะอย่างนี้เลยนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยเออข้อดีของ Erwin นะครับนั่นก็คือตัวของ Erwin เนี่ยเป็นตัว summon ใช่ไหมนอกจากการ buff แล้วมันสามารถ summon ได้ด้วยนะครับดังนั้นนะครับต่อให้แบบบอสมานะครับบอสเซนโงคุมาเนี่ยแล้วมันเดินไปถึงตรงไหนนะครับก็เนี่ยเรายังสามารถใช้ท่านผู้บัญชาการ Erwin นะครับในการที่จะเรียกมอนออกมาจากฐานได้อยู่ดีนะครับก็คือมันเรียกแล้วก็วิ่งมาเรื่อยๆอ่ะคือชนตรงไหนก็ได้ของเซนโงคุนะฮะดังนั้นนะครับในส่วนของ Erwin เนี่ยดังนั้นเราก็วางยาวๆนะครับไม่ต้องขายไปอย่าง Kizaru อย่างเงี้ยคือผมที่ผมบอกว่าต้องเป็นต้นเกมเพราะอะไรนะฮะเพราะว่าตัวของ Kizaru เนี่ยคือพอถึง late game เราไม่สามารถขาย Kizaru ก็ตั้งวางเต็มอย่างนี้ได้นะฮะ ดังนั้นนะครับก็เออเอาไว้กันต้นเกมนี่ฮะแต่คือพอเออเรียกว่าไอเซนโงคุเข้าวงมามันก็จะช่วยกันได้ด้วยนะฮะในส่วนของ Erwin อยู่ประมาณนั้นนะครับนี่ฮะเอ้ยขออภัยในส่วนของ Kizaru นะครับก็ช่วยกันเซนโงคุนะครับตอนมันเดินมาถึงอ่าตัวที่ Kizaru ตีได้นะครับมันก็ช่วยกันได้แต่มันอาจจะเราอาจจะไม่สามารถไปขายวางขายวางให้ Kizaru ได้นะครับประมาณนั้นนะครับนี่ฮะก็คือเซนโงคุเนี่ยที่ผมลงเนี่ยเป็นโหมด easy เนี่ยมันมีเออเรียกว่าอะไรเนี่ยคือตอนแรกอะมันเลือดสี่หมื่นใช่ไหมผมตีไปถึงประมาณสองหมื่นปุ๊บมันก็อ่าแปลงร่างเป็นพระนะฮะแล้วก็ทำการเรียกว่า เลือดก็อยู่ที่สี่หมื่นหนึ่งนะครับก็คือชนไปนะครับเอาง่ายๆมอนตัวนั่นก็ชนประมาณยี่สิบครั้งนะครับเซนโงคุก็จะตายนะฮะนี่นะครับก็เรียกว่าวิ่งชนเข้าไปเรื่อยๆได้เลยนะฮะ นี่ประมาณนี้นะครับก็คือสำหรับเซนโงคุเนี่ยก็เอ่อบอสด่านสุดท้ายคืออันนี้ต้องบอกก่อนนะสำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่เข้ามานะครับดูแล้วแบบผ่านไป จากที่ผมอัดคลิปนานแล้วนะครับก็อันนี้คือด่านสุดท้ายนะครับณปัจจุบันที่ผมเล่นอยู่นะครับก็อันนี้จะเป็นถือว่าเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะครับก็คือด่าน Marineford Act หกนั่นเองนะครับคือตอนที่ผมอัดอยู่เนี่ยคือเกมมันเพิ่งเปิดได้แบบแป๊บเดียวเองนะฮะประมาณนั้นนะครับน่าจะยังไม่ถึงเดือนเลยมั้งนี่ครับก็บอกเอาไว้สำหรับใครที่เข้ามาดูหลังๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับในหลังๆเนี่ยก็อาจจะมีตัวละครที่โหดกว่าสองตัวนี้แบบเข้ามาเยอะแยะมากมายนะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสองตัวนี้ก็ยังเป็นสองตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นอยู่นะฮะคือผมก็ไม่รู้ว่าในอนาคตนะครับมันจะแบบไปแบบมีตัวละครแบบเวอร์วังอลังการขนาดไหนนะครับแต่ว่าในปัจจุบันที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยสองตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการลง story คู่ที่ดีอยู่พอสมควรเลยนะฮะสำหรับ Kizaru กับ Erwin นะฮะก็สามารถผ่านได้ทุกด่านนะครับที่มีอยู่ในตอนนี้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราออกจากด่านก่อนนะประมาณนี้ครับก็คือถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าคิดว่ามีวิธีไหนนะครับในการฆ่ามอนอีกนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ